สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาดูสวนดอกไม้ <laughs> เขาปลูกปรับดินจ้ะ มีหลายอย่างเลยจ้ะ แต่ว่ามันแล้งเนาะ มันแห้งแล้งมากสิล่ะ มันก็เลยไม่สวยจ้า แมลงเยอะมากเลย <laughs> ตรงนี้ที่ฉันพามาดูต้นรับทุ่งรับสกอนจ้ะ ทุ่งไอ้คาโนลาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาปลูกมัน เขาปลูกเอาปรับดินน่ะ มันมันมันมีหลายแบบมากเลยจ้ะ ดอกทานตะวันก็มีนี่ เดี๋ยวมันเป็นดอกจะพามาดูจ้ะ ทานตะวัน อันนี้ก็อีกดอกหนึ่งนี่ก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยเนาะคนละแบบ จ้ะ มีเมื่อก่อนนี่คาโนล่ากับข้าวเนาะมันก็งอกจากข้าวเนาะ คาโนล่าเห็นไหม โอ้ยผึ้งเต็มเลยน่ากลัว <laughs> น่ากลัวน่ากลัว นี่นี่นี่ต้นนี่ที่เขาเอาไปทำพักกัน พักเขาไปทำพักกฐินกันนะ สวย แมลงเยอะมาก เห็นไหมผึ้ง สวยมากจ้ะ สีม่วง เมื่อกี้ไปดูดอกไม้ตรงนู้นมานู่น เดี๋ยวลงคลิปให้ดู สองคลิปเนาะ โอ้โหดูมองไปสีม่วงสวยมากเลยจ้ะถ้าดอก เอ่ออื่นบานด้วยปนๆกันนี่สวยมากเลยเนาะมันยังไม่บาน จ้ะ เขาปลูกปรับดินแล้ว แล้วก็ปลูกให้แมลงด้วยเนาะจ้ะเนาะให้นก ให้นกให้แมลงจ้ะ โอเคจ้ะไปแล้ว ขอบคุณหลายๆจะมาชมดอกไม้สวยๆด้วยกัน สวัสดีจ้า